ปราจีนบุรีโอ้บ้านพี่ทอมไม่ใช่ปราจีน นนทบุรีนี่อยู่ใกล้บ้านเลยนะเนี่ย อ่ะกรุงกรุงเทพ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 เป็นคนที่ไหนครับลาดพร้าวหรือไง อ่าปิ่นเกล้า อ่าพระรามสาม ตลิ่งชันจังหวัดไหนครับ สตูล อ๋อสกลนครอ่า อีสานนะครับให้พี่เนทพูดพี่เนทพูดไม่ใครใครสอนภาษาอีสานพูดหน่อยได้ไหมครับกินข้าวยังไงครับ
กินข้าวแล้วไป
กินข้าวไหม
เออ
กินข้าวไป
กินข้าวแล้วไป
ขอบคุณครับหมามีแน่ๆ อันนี้เราเหมือนมางานโรงเรียนเลยสักอย่าง ครับผมก็มีจังหวัดไหนอีกไหมครับมีใครมีภาคใต้เอาเป็นภาคกับภาคใต้ไหมครับภาคใต้ อ่าภูเก็ตแล้วก็มี สงขลา สุราษฎร์สุราษฎร์อ่ะโอ้ยอยากไปเขื่อนเชี่ยวหลานมากเลย มีจังหวัดไหนครับใต้ภาคใต้ ชุมพร สกลนคร
ยกได้ไหม
สมุทรปราการ ปากเกร็ด ไอ้อันนี้ขอพูดหน่อยจริงๆอ่ะผมผมมา research มาแล้วแหละแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากไปเกาะเกร็ด แต่ผมคิดว่าที่นี่คือเกาะเกร็ด เพราะผมรู้สึกว่าตอนแรกผมมันเลือกไปแล้วผมรู้สึกว่าโอเคผมผมว่าอยากไปเกาะเกร็ดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็เลือกเสร็จปุ๊บผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ๆจะลำบากหรือเปล่าต้องนั่งเรือข้ามฟากปรากฏว่าทุกคนบอกว่าไม่มีใครข้ามเรือเลยนะ เพราะผมเคย spoil ว่าแบบเอ้ยทุกคนมันต้องข้ามเรือนะอย่างงี้ เออก็เลยแบบ ตอนแรกก็จะได้ไปเที่ยวเกาะเกร็ดซะแล้ว ไอ้นะ ไอ้นะฮะ ไม่นั่งครับผมใช่แล้วตอนแรกคิดว่าอยู่กรุงเทพด้วยแหละ ใช่อ่า Hi the fan hello oh that's okay how are you yeah um I think I don't know yet right now but it's it's gonna have some project ครับ
เออจ้าจ้า
พูดจีน
เดี๋ยวเจอ
มีชื่อฟันเลมา ที่เมาไม่สนุก แต่จริงๆอยากไปเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นน่ะเห็นแล้วแหละจริงๆเอาจริงๆพูดตรงๆเลยก็คือจริงๆจะไปแต่ว่าจะแอบไปเพราะว่าจริงๆแต่วันนั้นมีคิวถ่ายไว้เป้งแล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องถ่ายกี่โมงเพราะว่าเขานัด standby หนึ่งทุ่มใช่ไหมเราก็ไปเสร็จปุ๊บเขาก็รอยังไม่ถ่ายจริงๆอ่ะถ้าแบบไปก่อนน่าจะแบบน่าจะทันแต่ว่าโทษทีไม่ได้ไปแต่ก็รู้สึกว่าอยากแอบไปเหมือนกันดีแล้วค่ะเหรอ อยากกินหมูกระทะอ่ะ อร่อยมากเหรอ อร่อยเหรอ ถึงอร่อยก็ไม่อร่อยเท่ากินกับผมหรอก ไม่ถึงกินข้าวด้วยกันนะกินข้าวด้วยกัน อ่านะ เลี้ยงเหรอนี่ไงพี่เลี้ยงเลี้ยงไงอร่อยไหม ได้กินไหมข้าวมันไก่ได้กินเปล่าใครกินข้าวมันไก่ อ่า ครับ อ่า yeah fandom name oh it's it's quite hard for me โอ้ยจริงๆเอาจริงๆคิดไว้แล้วแหละแต่ว่า จะประกาศเลยเหรอหมายว่าไม่รู้ว่า เออ อ่ะรอได้รออีกสักขออีกสักตอนนี้สองสองร้อยปีแล้วกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆก็คิดไว้แล้วแหละครับผมแต่แค่รู้สึกว่า ยังยังยังไม่ คือถูกใจแล้วแต่แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้ ยังไม่เขาเรียกยังไม่ได้แบบเออแบบ เล่าอะไรนะ โอเคพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกครับผม ใช่สวัสดีทุกคนนะคะ ฮะไม่ก็สวัสดีไว้ก่อน อ่ามีป้ายไฟด้วยขอบคุณนะครับใครไม่ไม่รู้ แถวนานาครับแถวนานา ใช่ เหลือเราทักแอดมินไปก็ได้นะครับผม ทักแอดมินทั้งโลกไปก็ได้เอาจริงใช่ครับผม อ่ะ อ่าผมไม่ได้มีคือมีส่วนร่วมแหละแต่แค่แบบไม่ได้ไปแบบยุ่งอะไรขนาดนั้นกับฝั่งร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกินไปโปรโมทไปทำ marketing ให้ได้อย่างเงี้ยครับผมใช่ ครับ กินกินอ้างโล่จะผิดไหม เราเล่นวันนี้กินโจ๊กเพราะว่าปากยังปากยังไม่ดี <laughs> ไม่ปากปากยังไม่หาย ปากยังไม่หายปากยังไม่หาย อ่า um how about your fan like come
น้องเน็กน้องเน็ก
จริงจังจริงจัง อ่ามีมีสองแล้วก็เอ้ย เอานี้ดีกว่าให้ทุกคนไปสังเกตจำนวนที่แบบพี่เนทบริจาคกันเฮ้ยยังไม่ประกาศเลย
อ๋อยอด
คนเยอะมาก
กลับมาก่อน กลับมาก่อน
ครับ
ขอลูก
ไอ้นะครับ อันนี้ยังไม่หล่อเหรอครับผมคิดว่าหล่อแล้วเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
ตายแล้วกดดันนะเนี่ย อ่าเป็นไงครับ
อยู่นิ่งๆมันไม่โฟกัส กลับมาก่อน กลับมาดิ นิ่งๆนะคะไม่โฟกัส
ไม่รู้ คืออะไรอ่ะแฟนชายเหรอ เอาแพทเอา ครับผม Thank you so much ไม่เจ้าชู้นี่แม่แม่ทั้งนั้น
ไม่แม่ ไม่แม
ครั่บผม ไอ้นะครับ โอเค see you เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังด้วย
เออ
หากเธอเคยรักใคร
มันตลกเกินมันเป็นอะไรอ่ะ มัน happy หรอ
ใช่มีความสุข
มัน happy มากมัน happy มากหนูโอ้เกิน เออได้แล้ว เออสว่างแล้ว
ครับ
หรือเราอยู่ตรงนี้แล้วมันมืด
อืม ไม่พี่ไม่ใจร้าย
อันนี้ด้วย
ครับ แฟนสาวคนไหนแม่ อ๋ออุ้ยแฟนสาวหน้าคุณคุณ
เธอ
ต้องเต้นไงอ่ะขอขอคิด sample หน่อยได้ไหมอ่ะ
ฮัลโหล
อันนี้เพลงไมลอนเหรอ มันต้องเพลงแล้วมันทำไงอย่างเงี้ยเหรอ พอแล้วพอแล้วเขินเขินเขินปกติเป็นคนไม่ทำอะไรอย่างนี้นะเอาจริงถือว่าเป็น สามสองหนึ่ง
ห่างห่าง
โอเค นิดหน่อยนิดหน่อยแบบเป็นแบบออเดอร์ออเดอร์มีเพลงอีกไหมครับ
รู้
ทุกคนต้องช่วยร้องเลยไหมอ่ะ
ได้น่ารักในไม่รู้
อ่าขายแล้วอยู่แล้วตอนนี้ เอาแล้วเลยสามสองหนึ่ง
น่ารักไหมไม่รู้ใช่จริงไม่รู้
ท่าเดียวก็ถือต้องท่าเดียว เดี๋ยวเพลงดาบบอก ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับ นานไงว่าแล้ว ผมเต้นไม่เป็นนะไอ้นะ หาต้องเต้นยังไงเต้นให้ดูหน่อยไหม เออผมก็ไม่ได้ซ้อมมาเพราะผมผมไม่ได้แบบคืออะไรแบบคือไม่ไม่รู้เต้นยังไงไงมันต้องมี example ใครมี example ไหม
ไอ้สัมเปลก็เปิดเปิดคลิป
ฮะ อ๋ออืมอันอันนั้นได้ sorry sorry
โอ้โห
โอเคผมเต้นแล้วนะ sorry sorry อ่าครับ ได้แล้วแต่นี่อ่า inter fan ข้างหน้านี่คือเห็นเห็นในรูปไทแทนหมดเลยนะ ไทแทน you อ่า yeah because you told me like you go to Thailand event right? <laughs> อ่ะ ไทแทนสู้ๆนะเพื่อนสู้ๆสู้ๆเอาจริงๆล่าสุดไปกินข้าวกับไทแทนเพราะว่าจริงๆวันนั้นแต่งหน้าใช่ไหมแล้วไทแทนอะ ไทแทนอะอยากคือไทแทนอยากให้ผมเต้นเพลงเขามากแล้วคือเลื่อนมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าไม่ได้ไปไหน ช่วยให้กำลังใจฉันในการสอบหน่อยอย่างนี้ ขอรักแฟนสาวหน่อย จริงๆความรักของผมแบบ บอกไม่มีความหมายอ่ะหมายว่าเขาจะเรียกอะไรไม่เหมือนอารมณ์จะมาประมาณว่าแบบ มันไม่สามารถบรรยายได้อะผมอ่า อ๋อนี่เข้าใจ
อะไรวะไม่เข้าใจ
แต่ดีใจนะครับผมวันนี้เดี๋ยวใครวิ่งงานต่อไหมครับเนี่ยหมายว่าเพราะวันนี้บ้านดูมันดีก็มีไอ้โอ้ thank you so much like thank you for coming you know because I saw you every week and thank you I thank you so much thank you so much เกาหลีอะครับอ่า안녕하세요 저는 넷입니다 อ่า ท่านี้ด้วย 안녕하세요 저는 넷입니다 예? 진짜?
ชอบชอบ
뭐?
โอ้โห
사장님 사장님 อันนี้ใช้หมดทุกคำศัพท์ 귀요미 ฮะ What? I'm not I don't understand. Sorry. 生日快乐谢谢 ฮะสวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับอยากรู้ว่าวันเดือนนี้เดือนเกิดใครไหมครับ อ่า Happy Birthday นะครับ Happy Birthday นะครับ อะไรนะ วันนี้อ๋อใช่ Happy Birthday นะ ครับ อ่า Happy Birthday ขอบคุณครับ อ๋อ Happy birthday ครับครับ Happy birthday ครับ Happy birthday ครับผม Happy birthday เฮ้ ครับทางไหนทางไหน Happy birthday นะครับวันนี้คนเกิดเยอะอยู่นะเดือนนี้ Happy birthday ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ Enjoy ครับข้างหลังครับ โอเคได้ยินไหมครับได้ยินเสียงผมไหมครับอ่าโอเคครับผม